สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซัง พารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะ ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางฮานอยวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะทุกท่านค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมต่อไปนี้นะคะก็คือการเจาะเด่นวิ่งลูดแยกแต่ละรอบนะคะทุกท่าน ถ้าท่านไม่ชอบเด่นแยกนะคะทุกคนก็รอดูมัดรวมหรือเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้เดี๋ยวที่ท้ายคลิปใจจะบอกวิธีการสังเกตอีกทีนะคะทุกคนว่าทุกคนจะสังเกตยังไงนะคะทุกคนคะ เราไปดูวันที่ สามสิบเอ็ดก่อนนะคะทุกคนว่าเข้าหรือหลุดวันนี้คู่ตัวเจาะไม่ค่อยมานะคะทุกคนมาคู่ตัวที่แบบไม่ตรงเจาะนะคะทุกคนค่ะ หน่วยเฉพาะกิจใจให้ศูนย์และเก้าวันนี้หลุดนะคะมาแปด หก สาม สาม สองเลขเด่นประจำวันมาไหมสองมานะคะทุกคนสังเกตเลขเด่นประจำวันวันนี้มาหน่อยเดียวนะคะทุกคนหลุดหมดเลยนะคะทุกคนคะ กาชาดให้หนึ่งและศูนย์มาห้า เก้า หก สี่ ศูนย์พี่น้อง ศูนย์มัดรวมมานะคะ ศูนย์เด่นแยกมาคู่ด้านบนมาเก้า หก หก เก้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่เนาะค่ะ มาคู่ผลลบเนาะพี่น้องนี่ค่ะเก้า หก หก เก้านะคะ หน่วยพิเศษใจให้เก้าและแปดนะคะทุกท่านมา เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้าวันนี้เก้ามาคู่ตัวเจาะนะคะทุกคนหนึ่ง เก้า เก้า หนึ่งนะคะหน่วยพิเศษนะคะทุกคนคะ คู่ด้านบนมาอีกหนึ่งคู่หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่งเนาะค่ะ หน่วยปกตินะคะใจให้หนึ่งและศูนย์วันนี้เด่นแยกไหลนะคะทุกคนสำหรับสายวิ่งสายหลุดเนาะค่ะมาหนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปดคู่ด้านบนมาหนึ่ง สี่กับหนึ่ง แปดนะคะ หน่วย วี พี จะให้ศูนย์และเก้ามาเก้า เก้า สาม สาม แปดเด่นแยกมาเก้านะคะทุกคนวันนี้มัดรวมศูนย์มาหน่อยเดียวนะคะทุกคนเจ็ดหลุดหมดเลยเลขเด่นประจำวันเจ็ดหลุดนะคะสองมาหน่อยเดียวพี่น้องเอา มือหลุดกับหลุดคักได้พี่น้องสังเกตนะคะทุกคนไม่เข้าเลยนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันกับมัดรวมนะคะ ทีนี้ไปต่อลุ้นต่อนะคะทุกคนวันที่หนึ่งนะคะ เอฟ ซี ก็จับทางดูได้นะคะทุกคนถ้าหลุดไหลก็ไม่ต้องตามนะคะ สำหรับวันที่หนึ่งนะคะใจก็ผลการออกรางวัลวันที่สามสิบเอ็ดมานะคะสี่ตัวบนนอยปกติสอง หนึ่ง หนึ่ง สี่นอยพิเศษสี่ เก้า ห้า หนึ่ง นอย วี พี ศูนย์ เก้า เก้า สาม สองบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสี่บวกสี่บวกเก้าบวกห้าบวกหนึ่งบวกเก้าบวกเก้าบวกสามได้สี่สิบแปด สี่สิบแปดลบหนึ่งเหลือสี่สิบเจ็ดบวกหนึ่งได้สี่สิบเก้านะคะทุกท่านนี่คือผลลบและผลบวกที่ใจจะมาหาความน่าจะเป็นสองตัวบนล่างให้ท่านได้รับชมนะคะ ทีนี้นะคะ คู่ที่ใจปีกกาไว้ก็คือคู่ตัวกลับของผลลบและผลบวกนะคะ คู่ผลลบและผลบวกนี้ท่านอย่าเอาทุกคู่นะคะให้ทุกท่านดูตัวเด่นก่อนค่อยพิจารณาอีกทีว่าท่านชอบหรือเปล่านะคะ เพราะว่าสูตรนี้คือสูตรเจาะเด่นวิ่งลูดแยกแต่ละรอบนะคะทุกท่าน เรามาดูนะคะทุกท่านค่ะ สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้าใครอยากได้สามตัว สี่เจ็ดหนึ่งถึงสี่เจ็ดเก้า สี่แปดหนึ่งถึงสี่แปดเก้า สี่เก้าหนึ่งถึงสี่เก้าเก้านะคะทุกท่าน มาดูความน่าจะเป็นค่ะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดหนึ่งถึงแปดเก้า แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า เก้าหนึ่งถึงเก้าเก้า เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้านะคะทุกท่าน เจ็ดหนึ่งถึงเจ็ดเก้า เจ็ดมักเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะคะทุกท่านค่ะ แปดหนึ่งถึงแปดเก้า แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดเจ็ด แปดเก้านะคะ ชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วก็กลับนะคะทุกคน เก้าหนึ่งถึงเก้าเก้า เก้าสอง เก้าสาม เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปดนะคะทุกคนค่ะประมาณนี้นะคะ มาดูทีนี้มาดูตัวเด่นนะคะทุกท่าน เด่นเฉพาะกิจวันนี้นะคะอยู่ที่หกและห้า ค่อยไปดูตัวเจาะกันนะคะกาชาดเก้าและแปด พิเศษสี่และสาม ปกติห้าและสี่ วี ไอ พี ศูนย์และเก้านะคะทุกท่าน มาดูตัวเจาะค่ะ หกและห้านะคะทุกคนเฉพาะกิจนะคะตัวเจาะจะเป็นเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้าเจ็ดหกแปดหกเก้าหกนะคะถ้าใครชอบตัวเจาะ หนึ่ง หนึ่งน้อยจะมีทั้งหมดหกคู่นะคะทุกท่านกาชาดเก้าและแปด เจ็ดแปดแปดแปดเก้าแปดเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าเก้านะคะพิเศษสี่และสาม เจ็ดสามแปดสามเก้าสามเจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่ปกติห้าและสี่ เจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่ เจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้า วี ไอ พี ศูนย์และเก้านะคะ เจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าเก้านะคะทุกคน ส่วนศูนย์ประจำวันอาทิตย์ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ นะคะอีกครั้งค่ะ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ นะคะทุกท่าน ศูนย์ที่ใจบอกเมื่อกี้นี้สามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกคนแล้วแต่ ทุกคนจะพิจารณาชอบได้นะคะทีนี้ เรามาดูมัดรวมค่ะทุกคนมัดรวมทุกรอบทุกหน่อยนะคะทุกคนประจำวันที่หนึ่งกันยายนนะคะอยู่ที่เลขสี่และเลขเจ็ด มาดูคู่มัดรวมกันค่ะคู่มัดรวมวันนี้สี่กับเจ็ดมีคู่ไหนบ้างมาดูกันนะคะทุกคนมีเจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่เจ็ด เจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดนะคะทุกคนแล้วแต่ความชอบนะคะแต่ว่าถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบคู่ด้านบนเลยให้ทำยังไงนะคะให้ เอฟ ซี ทุกท่านจับเด่นแยกใส่มัดรวมได้เลยนะคะเช่น นอยเฉพาะกิจหกและห้ามัดรวมสี่และเจ็ดเป็น หกห้า ห้าหก หกสี่ สี่หก หกเจ็ด เจ็ดหกนะคะ ห้าหก หกห้า ห้าสี่ สี่ห้า ห้าเจ็ด เจ็ดห้าอย่างนี้เป็นต้นนะคะใจทำให้ดูหนึ่งนอยนอยต่อไป เอฟ ซี ทุกท่านทำเองนะคะทุกคนแล้วแล้วแต่ความมักความชอบเนาะพี่น้องก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละท่านแต่ละบุคคลด้วยนะคะใจขออนุญาตเขียนวันที่เนาะพี่น้อง ทีนี้นะคะทุกท่านค่ะถ้าสมมติว่าเรามาดูเลขเด่นประจำวันก่อนนะคะถ้าเลขเด่นเลขเด่นประจำวันอาทิตย์อยู่ที่เลขหนึ่งและเลขหกเลขเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลหนึ่งหนึ่งสำหรับหนึ่งกับหกนี้ เอฟ ซี ทุกท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกคนทุกรอบในแต่ละวันเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าสมมติว่านอยหลุดนะคะทุกคนนอยเฉพาะกิจกาชาดพิเศษเริ่มหลุดหมดเลยนะคะทุกคนให้ เอฟ ซี สังเกตตั้งแต่นอยแรกนอยสองนอยสามมาเลยว่า เลขเด่นประจำวันหรือมัดรวมไหลนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันไหลให้ตามเลขเด่นประจำวันมัดรวมไหลให้ตามมัดรวม ถ้าสามนอยนี้ไม่มีตัวไหนไหลเลยนะคะ ให้ เอฟ ซี ทุกท่านหยุด นะคะพี่น้องมือไม่ค่อยมาตามไม่ถามว่านอยปกตินอย วี ไอ พี มีสิทธิ์เข้าไหมมีสิทธิ์เข้าเหมือนกันนะคะทุกคนถ้าสมมติว่าแหกบดีเราพี่น้องถ้าไม่เข้าถ้าหลุดหมดแล้วทั้งสามนอยแล้วนอยต่อไปก็เข้ายากนะคะทุกคนค่ะก็ด้วยความปรารถนาดีจากแอดมินเนาะค่ะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับฮานอยวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ สำหรับคลิปนี้ ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะทุกคนค่ะ เอฟ ซี ขาใจลืมบอกนะคะว่าถ้าสมมุติใครอยากได้ รัฐบาลก็สามารถไปดูที่หน้าช่องได้เลยนะคะใจทำเพไว้ให้แล้วนะคะทุกคนวันที่หนึ่งกันยานะคะทุกคนค่ะถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ